สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับย่อยยอดใบชาอีกครั้งนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เราพูดกันถึงเรื่องของซีรีส์ Star Trek Discovery นะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์อาจมีใครหลายคนนะครับที่ได้มีโอกาสไปรับชมเพิ่มกันนะครับ จะมาพูดกันถึงมุมมองที่ Star Trek ที่บางคนอาจไม่ได้คิดถึงนะครับ ไม่ได้นึกถึงว่าจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถมอง Star Trek ว่าเขาให้อะไรกับเราในมุมมองนี้บ้างนะครับ ก็ขอเริ่มเท้าความมากับ Star Trek ในยุคก่อนแรกเลยนะครับ ว่าเมื่อก่อน Star Trek เนี่ยมันเริ่มจากการเป็นภาพยนตร์นะครับ ซึ่งมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ย Netflix ก็เลยนำมาทำเป็นซีรีส์นะครับ ก็คือเขาซื้อมาแล้วก็ทำมาเป็นอ่าเป็นซีรีส์ใหม่ในชื่อของ Discovery นะครับ ซึ่ง Star Trek เนี่ยก็เริ่มได้ออกอากาศทางละครโทรทัศน์เป็นครั้งแรกนะครับ ในสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าหกหก นะครับ ซึ่ง Star Trek เนี่ยเป็นเรื่องที่ภายในตัวจักรวาลของ Star Trek เนี่ยเป็นอนาคตนะครับ เป็นการเดินทางของยานอวกาศ ยู เอส เอส Enterprise นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเหมือนกับ based on เป็นโลกของเรานี่แหละครับ แต่ว่าเป็นอนาคตของจักรวาลของเรา ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คืออาจจะเป็นการสำรวจโลกใหม่ที่เรายังไม่รู้จัก ซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็ได้ความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นจนสุดท้ายเนี่ยนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ Star Trek ก็เป็นที่นิยมมากนะครับ ทำให้ล่าสุดนะครับ Netflix ก็มาขอซื้อลิขสิทธิ์มาทำเป็นซีรีส์ในตอนของ Discovery นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อยานใหม่เป็นยาน ยู เอส เอส Discovery นะครับ Star Trek เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในซีรีส์แล้วก็ถูกเหมือนกับคิดจินตนาการไว้นะครับ เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เกิดเทคโนโลยีที่คล้ายๆกับแบบนั้นจริงๆนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือ iPad นะครับ หรือว่าจอสื่อสารนะครับ โปรแกรม หรือแม้แต่ที่ควบคุมผ่านแว่นหรือผ่านหูฟังอย่างนี้นะครับ โดย Star Trek เนี่ยก็ถือเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ แล้วก็สร้างนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ให้กับโลกบนโลกเราจริงๆนะครับ แม้แต่ยานของ NASA นะครับ ก็ยังตั้งชื่อตามยาน ยู เอส เอส Enterprise ของ Star Trek นะครับ โดยโลโก้ของกองทัพอวกาศนะครับ United States Space Force ที่ทางสหรัฐนะครับตั้งขึ้นก็มีความคล้ายคลึงกับโลโก้ของกองกำลัง Starfleet Command ใน Star Trek นะครับ นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวนะครับ ที่จะทำให้เรารู้จัก Star Trek มากขึ้น ทีนี้ในมุมมองที่ Discovery ได้ให้กับเรานะครับ ก็ต้องเริ่มจากลูกเรือบนยานนะครับ เพราะว่าทุกคนมีความแตกต่างและมีความพิเศษในตัวเองนะครับ ซึ่งมันอาจเป็นวิสัยทัศน์ของผู้แต่งนะครับ ที่จะทำให้เรื่องเนี่ยมีวัฒนธรรมองค์กรของลูกเรือบนยานที่มีความหลากหลายทั้งเพศอายุเชื้อชาติศาสนานะครับ ก็ทุกคนต้องมาทำงานร่วมกันนะครับ โดยในศตวรรษที่ ยี่สิบสาม เนี่ย หรือในอีก สองร้อย ปีข้างหน้า ก็คือเป็นโลกในจักรวาลของ Star Trek นะครับ ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าใครก็เป็นกัปตันยานได้นะครับ ภายในเรื่องเนี่ย การที่จะเป็นระดับสูงขึ้นนะครับ จะถูกยอมรับจากทักษะความสามารถเป็นหลักนะครับ ทุกคนก็จะมีอิสระในความคิด แล้วกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับ คนในยุคอนาคตนะครับ ก็จะมีทักษะความรู้ความเข้าใจวิทยาศาสตร์นะครับ ทั้ง Data ทั้ง ไอ ที หรือแม้กระทั่ง ฟิสิกส์นะครับ สูงมาก ซึ่งโลกในยุคนั้นนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ เราจำเป็นต้องมีความคิดเป็นหลักเหตุผลนะครับ มากกว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึก จำเป็นที่ต้องมีความสามารถในการปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ แม้ว่าจะมีความแตกต่างนะครับ โดยการทำงานใน ยาน ยู เอส Discovery นะครับ ก็จะมีความว่องไวชัดเจนนะครับ ทางองค์กรแบ่งแบ่งลำดับความสำคัญงานเร่งด่วนอย่างชัดเจนนะครับ เป็นเหมือนองค์กรในฝันที่ใช้คล้ายๆกับหลักอาจายในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ทั่วโลกตอนนี้เรากำลังพยายาม transform ไปสู่ยุคใหม่คือยุคดิจิตอลกันนะครับ อนาคตอันใกล้นี้นะครับ Gen Z หรือว่า Gen Alpha นะครับ ก็จะมีการพัฒนา ในทางด้านที่เกิดมาแล้วเข้าเข้ากับทางเทคโนโลยีทางยุคดิจิตอลมากกว่านะครับ ซึ่งเด็ก Gen Alpha เนี่ยก็จะมีทักษะทางด้านนวัตกรรม ด้านดิจิตอล การ coding ทุกอย่างพวกนี้จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขานะครับ แล้วก็จะมีความความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว สามารถปรับตัวได้ ปรับตัวได้ดี การทนความเปลี่ยนแปลงได้ดีนะครับ แล้วก็มีทักษะความหลากรู้ที่หลากหลาย ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน จนสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งทักษะเหล่านี้ถูกนำเสนออยู่ในเรื่องของ Discovery Star Trek นะครับ ในแต่ละตัวละคร ความรู้นะครับในเรื่องของการ transformation นะครับ ให้ ให้องค์กรของเราหรือให้ตัวเราเนี่ยเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะครับ เริ่มต้นง่ายๆนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปอ่านหนังสือมากมายหรือไปเรียนนะครับ เราเริ่มต้นจากการลองดูซีรีส์ของ Star Trek ใน ตอนของ Discovery นะครับ เราก็ลองคิดวิเคราะห์ดูว่า ลักษณะการดำเนินเรื่องเนี่ยที่เขาพยายามจะสื่อของเรา คืออะไร เขาเขาพยายามมอบจินตนาการทางวิทยาศาสตร์แบบไหนให้กับเรานะครับ หรือเขาทำงานยังไงตัดสินใจอย่างไรในเหตุการณ์แบบไหนนะครับ เพราะว่าเนื้อหาภายในนั้นเนี่ยอ้างอิงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มีหลักกฎเกณฑ์นะครับ based on physics นะครับ based on ชีวะหรือเคมีก็ตามนะครับ ไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนักนะครับ พอเราดูที่แก่นสาระของเนื้อเรื่องนี้นะครับ แล้วก็นำมาปรับตัวปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ เอาข้อดี เอารูปแบบวิธีการที่เรามองเห็นว่ามัน เกิดประโยชน์นะครับ มาเสริมสร้างการทำงานเป็นทีม เช่นการแสดงความคิดเห็นการยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนสถานตามสถานการณ์เหตุผลอย่างรวดเร็วนะครับไม่ยึดติดกับหน้าที่ไม่ได้วางตัวเป็นใหญ่โดยแบบว่าถืออีโก้หรือว่าเป็นผู้น้อยไม่กล้าออกเสียงนะครับ การทำงานในยุคอนาคตนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นที่จะต้องมีแนวคิด คล้ายๆอาจารย์มีทีมงานที่ดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับหวังว่าทุกคนจะอาจจะเห็นมุมมองใหม่ๆจากซีรีส์ Star Trek นี้นะครับอาจจะไม่ตรงกับผมหรือตรงกับผมก็ตามนะครับ เพราะว่า มุมมองที่เกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งหนึ่งมันก็คล้ายๆกับการที่เรามองภาพงานศิลปะภาพหนึ่งนะครับหลายคนตีความมันแตกต่างกันนะครับ ก็หวังว่าการตีความนั้นจะนำมาซึ่งประโยชน์ของแต่ละคนนะครับสวัสดีครับ